อ่อนตั้งเตมาถ่อมคลิปใน เขาเฮาผู้ถ่อมยินเฮาเขา ถามกลางเสอเจ้าเก่าเต้ยว่าสองไลเสอกินปอกสี สังว่าไลเสอกินเต้อยู่ในสึง หาตีลาดป้ออำไลย้อนเปือเฮาก็ส่งไลเสอกินปอกสีเหมือนกันอ้อ ยุ่มยำว่าเผอก็เตไลเสอกินเหมือนกันอยู่ค่ะ เฮาย้อนปันฟาง สังเผออำเคยอิ่มปอกสีต่อโซก็ย้อนให้คำคลิปในกว่าเฮออ มังปอกมังไหลมาเฮาใกล้ๆไหลยินข่าวอยู่กาตีเมืองเขปุ้นย้อนเปือตั้งโลผ้าใหญ่ลงก้นโคงกลางเฮาแลสูใกล้ๆไหลยินข่าวว่า เอาเจใส่เฮ็ดใส่ปอกสีก็มี เอาเนื้อหมูใส่ก็ปา ป้อว่าลัดถึงลองตั้งกินและตั้งยำในแต่ว่นว่าเผอๆก็แค่แข่งปีแขเฮาในไลว่าหยาบอยู่ อำนั้นเอามังซื่อมังลองใส่ในปอกสีก็มีว่า มังซื่อมังลองอันเคอหมายถึงในก็เป็นเนื้อกวน อ่องการก้นไก่อุบลงเฮาค่ะ เตมาสืบไข่ในวันเมื่อในมีอยู่สองหัวข้ออ้อผู้ลเผอเขามาหบหันหับยินเยาแค้นต่ออย่าลืมเต็กติดซ้อมหนังหือเตอำไลหลุดห้ามคลิปเสียงอันเหม่อๆเฮาค่ะแลอย่าลืมเต็กเหงป้าเสกำค่ะ หนังหือเตไลด้วยคึดไว้กำเหลว เมื่ออันเฮาไลซ้องคลิปอันเหม่อๆนั่นออหนังหือเตอำลุดซุ้มขิงขาข้าวยามอันดีสูแลเฮาค่ะ กว่าถ่อมยินซ้อมกันค่ะเนาะ มีอยู่ล้านล้านตีหนึ่งเขาว่าเฮ็ดปอกสีวานนาคาวา สั่งว่าผู้ใดเผยไลกินปอกสีกาตีในในก็ ติดซับเสอหังเผอหังมันกูก็คาวะ ถึงตีว่าล้านกาตีในในป้อไลเสียนแถวกันเฮไปซื้อกิน คำพองก็ว่า เขาเฮ็ดซึ่งหือเฮ็ดก็อำฮู้สังเป้มาหวานเต้หวานว่า
ใส่ออกตั้งในมันก็หวานว่าหวาน หาร้านตีอันแตกเนืองไล่หยาบเต้ๆ คำพองก็ว่าย้อนเปิ้นร้านกะตีในในมีลายหงสุดลับอันเปิ้นอ่ำหมอกกันง่ายๆในก็มี สังเซอว่าเขาไล่ฮับฮู้ลองเต้ในสึง เขาตื้นเตหักออกมาก็เป็นกว่าไล
ขึ้นหนหวายโดยวันป่นนั่น ล้านในก็เป็นล้านเล็กๆอ่อนก้อย เมื่ออ่อนตังก้นเข้าอ่ำป้อนำ เตไลว่าก้นซื้อกินนั่นหมางเต้ๆ เงาเตเป็นมาลองนั่น มีเสียงหนังในขาวะ กะที่กิวกิวหนึ่ง มีชายก้อนหนึ่งนั่งตังแยกเสอยู่ไว้ที่หน้าเฮิรน ขากายก้อนเสวนอยู่ในใสมันซ้าย ชายก้อนนั้นชื่อฮ้องว่าลุงซายหวัง ถ้วยใจลงเหวนที่ในใสมันซ้ายว่า เมื่อเลียวในปอกสีก้อมขายลี ห้ำแทงคันเนื้อหมูก็ขึ้น สั่งเป็นกว่าและห้ำป้อไข่แตกเนื้อตัวเซาเก่า เฮ็ดเยี่ยวมังปอกมาก็ ว่าในอยู่ที่ในเสอมันใจอยู่เสแคบกำหมุนหนึ่งลุงใจวางก็เฮ้อใจเต้ไม่ว่าย้อนเปิ้ว่าลุงใจวางฮู้ไล่ตาที่แก้ปัญหาเยาอันเป็นน้องใจลุงใจหวังในมันเหตุการณ์ไผลุ่มลาขับตัวก้นตายฮับแฮนซ้อมจอมหนังพิงทุ่งแขเขามีนั่นลุงใจหวังก็จังแลจู้น้องใจมันลุงใจหวังลาดว่าเพื่อตาเตเผาและฟังแปดหลายๆต้าห้ามาโฮมกันละน้องลุงใจหวังถามว่าเฮ็ดเจียงหนังหือลุงใจหวังจ่องว่าเนื้อก้นตายเสียนั่นน่ะก่อนเตเผาแปดปาดเนื้อหลีมันไว้ปันพองหลอว่าเสื่องหนังในตีน้องไซมันวายเสลุงไซหวังไรเนื้อมาเย้าลุงใจหวังจังไรเอากว่าเฮ็ดใส่ปอกสี่เมื่อวันดังสุดแต่ลุงใจหวังตั้งฮัดขายอำฮัดขายตั้งโกโกเฮเฮพองก้อยกายเยี่ยนใจเสสืบขายกว่า
ก้อยหนาว่าห้ำขายหลีเต้ขายหลีว่าค่ะว่า
ถึงที่ห้ามป้อไรสั่งไว้อ่อนตั้งสุดป้อมใจจังนั้นติ้นไรเปิ้นขายขายซอกซอกหอมป้อมไข่ตัน
มือมันขายหลีเจิงหนังไหนฮู้อยู่คาลู่ ป้อว่าเฮ็ดนำก็โหลไลใช้เน้อนำ เลอเสเมื่อป่นมา
ลุงใจหวังขาพี่น้องก็เฮ็ดจึงหนังนั้นมาป้อตั้งหึงเฮียงและเขาถังเทิมในสองหู้ลองตั้งมันก็เป็นเจียงหนังไหนมีอยู่หน้าเฮิรนเฮิรนหนึ่งลูกยิงเขาอันชื่อว่านางมวยนั่นมันตายตายเย้าก่อนเป็นพ่อเป็นแม่เขานั่นจ่องแล้วขับตัวยิ่งมวยนั้นมาปั่นสร้างเกี่ยวก็ดีเออเอามาลุ่มลาขับตัวที่น้องลุงวางก้อยนาฮู้รู้ว่าที่เฮ็ดเจียงหือเยาปอแลทั้งแม่น้องมวยนั่นเขาเฮ็ดเจียงฮู้ในสองฮู้ค่ะปานคิงขาเขายามบ่นหนึ่งสองสามโอเคลัดในกันเฮียเนาะเผื่อถึงวันนั้นเตมาป่นครับตัววันนั้นน่ะจอมเลยมาหัวใจปี้ฮีพ่อแม่มีเหนือลูกล่างนั่นก่อนเป็นพ่อแม่และยิ่งมวยเขานั่นข้าหันหน้าลูกเขากำลิ้นสุดมาจังนั้นแลย้อนปึดด้วยนาลูกเขากำลิ้นสุดไหนเผื่อว่าปึดด้วยอันไหนขับผู้เมว่าตกใจของอ่ะแก้มโกนให้แฮมตั้งมือแขนด้วยนะหมากกองด้วยนะปาดเนื้อก็เป็นหมดเนี่ยนะเผื่อว่าเฮ็ดนั้นนะเป็นพ่อเป็นแม่ยอมมั้งพ่อแม่ยิ่งมวยเขานั่นก็ตั้งเลยกว่าต่างที่ลุ่มปลิกหานนั่นกำเหลียวสอบกว่าสอบมาสอบว่าสอบมาก็มาฮอดถึงกะที่ลานลุงบังเห็นในคนในหมู่บ้านทั้งหมดเปิ้นอันกันหักกันทนนั่นแน่เลยว่าตั้งผิดบ่หายแฮงกันย้อนเปิ้นว่ามันเป็นคนอันตายยาวในก็ยาวกว่าอันย้อนเปิ้นตั้งลบภาคก่อนเฮาเนาะเยาก็สืบมาแทงลองตั้งอันในไล่ว่าหาวแฮงอันมือไกลพุ่นลองตั้งมือเตะๆเริ่มต้นนั่นแต่กะที่ในเวียงลงมาเกามาเก๊าในเป็นเวียงอันเป็นเล่นคาสิโนการต่อการร้องในชื่อเสียงใหญ่นะเมื่อปานนั้น และหันตองถึงมาแล้วก็ครับผมมีชื่อห้องว่าลุงเจิ้งเหอในลุงเจิ้งเหอในยามขายเนื้อหมูมาว่ะลุงเจิ้งเหอในเป็นคนตั้งยามดีฮักลูกฮักเมอันลีนั่นมีเมียวเหลียวไว้ย้อนเปิ้นว่าต่อรองลองแขนน่ะว่ะตั้งโผและเมได้ได้เอาในเคยปางต่อปางรองเฮ็ดเป็นตีเฮิรนแกขิงขาเข้ายามมันมีอยู่นั่นได้มีอยู่ในปางต่อปางรองอยู่เสๆนั่นย้อนเปิ้นปางต่อปางรองให้สัตว์ปานขาบ่ไหลลูกไกวกะโอเคลองตั้งข่าวสองก็โผเมได้เฮากึดไว้ที่ในก่อนยาวก็กะด้วยแทงกลเซิงก็อันออกมาใหม่ในแทงก้อนหนึ่งกวนก้อนในก็หาวแห้งเหมือนกันเป็นปอเลี้ยงสะเทงเหรอเหตุการณ์ผายย้อนหนี้ใช่ไหมปันปันเปิ้นยืมเงินนี่ลองต่อลองลองได้ก็โทษนะก็ในก็เมืองอยู่ซึ่งเมืองเขแผ่นดินใหญ่พุ่นปล่อยนี้ก็ย้อนหนี้ให้ถึงที่ป้อเลยเอาเปิ้นตายอยู่กะที่เมืองเขแผ่นดินใหญ่พุ่นเฮก็อยู่อำไลเสสังและค่ายมากะที่หมาเก้า
လႄႈ မီးသွင် ปืนวันหลังลุงหวังในหนังฮืออันเป็นฐานที่เมืองแผ่นดินใหญ่พุ่นเต็มยอบมันได้นั่น มันเฮ็ดจึงหือสองฮู้มันเอาไฟเผาแปดลายมือมันเฮปลายตังพิษปลิกหาฮัลโหลแกมาแกะเฮ็ดนั่นเฮลุงหวังในก็มันมีลายมือเสียงเปิ้นเหี่ยว
เยาก็มาฮบหันอันเป็นสองก็ผัวเมียเมื่อไกลนั้นนะอุบกันเมื่อไกลนั้นเยาก็ขาเลยมามืดกื้อกันเยาก็มาอุบโอกันถูกคอแม่นใจกันนะไอ้เขาจังเลยต่อรองจ้ำกันเล่นไพ่จ้ำกันแจกเนื่องกันเงินแปดแสนก้อยกะว่าผายเจื้องเฮอนั่นเป็นผายอันก้านส้มเงินเป็นแปดแสนเนี่ยเดี๋ยวหาเลยไม่ง่ายรู้เนาะอันเป็นไอ้เจื้องเฮอนั่นก็สั่งเลยลัดตีปอเลี้ยงวางวะที่อันสายเตี้ยนนี้ขึ้นให้เปภายในปีในว่าจั่งใดว่าสายเตี้ยนไรนี่ก็เอาเฮิรนเก่ากันละว่าจั่งนั้นเจ้าก็เผลอไลปีนึงมาก็อันเป็นลุงหวังอันก็มาย้อนหนี้ก็ที่เฮิรนเขาอันเป็นเจื้องเฮอก็จั่งได้ลิงให้ตอบว่าอ้ามีมีมีนะก็ฮู้รู้เมื่อไกลนั่นเนาะลุงหวังในยามเฮ็ดสังมายามฆ่าคนมาใช่ฮะย้อนเปิ้นว่าลุงหวังอันจะลำต่อซ่าขึ้นเยาก็จั่งก็เลยกว่าหยิบเอาเตาเหลาอันมาพัดใส่ที่เหนือตังนั่นเฮาก็ให้อันเป็นเตาเหลานั่นเปลี่ยนปลายแหลมๆเฮาก็จั่งได้ลากเอาลูกมันมาตาที่หลอกลุงเจิ้งเหินไม่ได้มีห้ามมีห้าตอบมาลาซื่อๆเลยที่ปันเมื่อไหร่
อันเป็นลุงเจิ้งเหินก็อำมีอำมีในอันเป็นลุงหวังอันก็ให้ลุงเจิ้งเหอมัดลูกมัดเมมันก้อยหน้ากึดลูกลุงเจิ้งเหออันก็เรียกสุดนั่นอำยามัดหลอนก็เรียกสุดเนาะจังเลยฮ้องมังฮ้องมังฮ้องมังลุงหวังเอาเป็นโกเปิ้นยินเสียงในลุงหวังอันก็สั่งก็เอาตอบแรงอันปักปันซบหลอนก็นั่นหลอนก็นั่นก็หวัดเจ็บแห้งแล้วก็เลือดออกนำหนายตายก็ไปเลยผู้รู้พอตายก็นึงอย่างว่าติ้นดูเลยจัดการหมดในนั้นคือเตรียมเลยหลักฐานนั้น လုၵ်ႈမေးလုင်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵဝ်ႈၵေႃႉ ၺႃးတၢႆမူတ်း ၵိုတ်းၵႅၼ်ႇၼွင်ႉသၢဝ်ၵေႃႉလဵဝ်ၵေႃႈ ယူႇၽၢႆႇတၢင်းၼွၵ်ႈလၢၼ်ႉၼၼ်ႉ လႄႈၸင်ႇလွၵ်ႇၼွင်ႉသၢဝ်ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းႁွင်ႈယဝ်ႉ ၶႃႈတၢႆပႅတ်ႈထႅင်ႈၵေႃႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လုင်းဝၢင်ၼၼ်ႉ ၸင်ႇၵႂႃႇလႆႈဢဝ်လၢၼ်ႉၼၼ်ႉပဵၼ်လၢၼ်ႉမၼ်းၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼိူဝ်ႉၵူၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းလုင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၼိူဝ်ႉသႆႈပွၵ်ႉသီႇၼၼ်ႉ။ ၵူၼ်းတင်းပဵၼ်သိပ်းၵေႃႉ ၼိူဝ်ႉၼမ်ၼႃႇလူးၼေႃႈ ၼိူဝ်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢဝ်သွႆးႁဵတ်းပွတ်းႁဵတ်းပွတ်းႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇထူင်လမ်ႁေ ၵႂႃႇပႅတ်ႈၼႂ်းပၢင်ႇလၢႆႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ မၢင်ဢၼ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈၸွမ်းၸေးၵွင်ယုယၵ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်လုပ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်မႃးတူမ်ႈႁဵတ်းၽၵ်းတႃႇတေၶၢႆ။ ႁဵတ်းၼၼ်ႁေ ၵူၼ်းဢၼ်ၸွမ်းႁဵတ်းတူင်ႇဝူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးသိုဝ်ႉၵိၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တိတ်းၸပ်းၸႂ် မၼ်းဝၢၼ်ၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼၼ်ႁေ လုင်းဝၢင်ၵေႃႈ ၶၢႆမႃးလႆႈယူႇ ၵႅပ်ႉၵမ်းဢၼ်ၼိုင်ႈ။ လႄႈ ႁိမ်းၽင်ႇပၢင်ႇလၢႆႇ ၸင်ႇလႆႈမီးလွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၼိုင်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ။ မီးၵူၼ်းၵႂႃႇႁူပ်ႉႁၼ်ၼိူဝ်ႉၵူၼ်း လွင်ႈယူႇၼႂ်းပၢင်ႇလၢႆႇၼႆ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽၢႆႇပလိၵ်ႈႁၢၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈၸႅတ်ႈသေတူၺ်းႁေ ၶၢတ်ႈလၢမ်းၵၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်ပႃသလၢမ်လူင်ၵိၼ်ယူႇၼႆ။ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ တေပဵၼ်ပႃသလၢမ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈပဵၼ်ၼိူဝ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈယွႆႈယွႆႈလူးၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ မၼ်းၸၢင်ႈပဵၼ်သွႆးပဵၼ်ပွတ်းပဵၼ်ပွတ်းႁေ ၶဝ်ၵေႃႈၸင်ႇၶၢတ်ႈလၢမ်းဝႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းလႆႈ မၼ်းတၼ်းပဵင်း ပေႃးပဵၼ်ထၢၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ပႃၵိၼ်တႄႉ။ ႁဵတ်းၼၼ်ႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးၵူၼ်းႁူပ်ႉႁၼ်ထႅင်ႈဝႃႈ ၼိူဝ်ႉၵူၼ်းၸွမ်းၸေးၵွင်ယုယၵ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွမ်းၸေးႁိမ်းႁွမ်းမိူင်းမႃႇၵၢဝ်း။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပလိၵ်ႈႁၢၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈၸႅတ်ႈၵႂႃႇၸႅတ်ႈမႃးသေ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၵဵဝ်ႇၵၼ်တီႈလၢၼ်ႉလုင်းဝၢင်ၼႆႉ။ ဝၢႆးႁေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၺွပ်းလုင်းဝၢင်ၵႂႃႇ။ လုင်းဝၢင်ၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈလၢတ်ႈတီႈပလိၵ်ႈႁၢၼ်ၶဝ်ဝႃႈ ဢေႃႈ ၼိူဝ်ႉဢၼ်တီႈလိူဝ်ၼၼ်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢဝ်လေႃးဝႆႉၵႃႈတီႈၼႂ်းၼိူဝ်ႉမူဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ဢဝ်ႁဵတ်းသႆႈပွၵ်ႉသီႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ လုပ်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်သႂ်ႇၼႂ်းမေႃႈႁေ တူမ်ႈႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၼမ်ႉၽၵ်းၵိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သူင်ႇၶၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼၼ်ယဝ်ႉ ၶၢဝ်ႇလိုဝ်းလင်ၵႂႃႇသဵင်ႈ။ ၵူၼ်းၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမႃႇၵၢဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၽမ်ႉပေႃးဢမ်ႇႁတ်းၵိၼ်ၼိူဝ်ႉမူ ပဵၼ်လၢႆပၢတ်ႈ ပေႃးၵိၼ်ယဝ်ႉၼႆ တေၶူပ်းၸႂ်လႆႈၶၢဝ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ထိုင်တီႈဝႃႈပဵၼ်တၢင်ႇလၢၼ်ႉႁေတႃႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁတ်းၵိၼ် ပေႃးသိုဝ်ႉၵိၼ်ၼေႃႈ တေဝူၼ်ႉထိုင်ၶိုၼ်းၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဝၢႆးလင်သေ လုင်းဝၢင်ၺႃးၺွပ်းယဝ်ႉ လုင်းဝၢင်ၵေႃႈလၵ်ႉၶႃႈတူဝ်တၢႆ ၸႂ်ႉမၢၼ်ႇထႅၵ်ႇၶွပ်ႈမိုဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ လိူတ်ႈမၼ်းလႆၼမ် ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတၢႆၵႂႃႇပႅတ်ႈ လိူတ်ႈမူတ်းယဝ်ႉလူး။ ဢိူဝ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈၶႃႈတူဝ်တၢႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈတၢင်းၽိတ်းဢၼ်ၼႆႉ၊ မၼ်းၶႃႈတူဝ်တၢႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းထူၺ်ႈၸႂ်ယၢပ်ႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶၢဝ်ႇလိုဝ်းလင်ဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၶၢႆပွၵ်ႉသီႇၼႂ်းဝဵင်းမႃႇၵၢဝ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈပေႃးၸင်းမၼ်းၵႂႃႇတင်းမူတ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႆးၵေႃႉႁဝ်း တၢင်ႇတိုၵ်ႉၶႂ်ႈၵိၼ်ပွၵ်ႉသီႇယူႇၼႆ။ ၽႂ်လႂ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈဢုပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ သူင်ႇမႃးလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မူၼ်ႈမူၼ်ႈၶႃႈ။